อันนี้คือตัดสดๆร้อนๆเลยครับแล้วก็ห่อไปโม่นะแต่เวลาเราเดินตรวจแปลงเนี่ยระวังนะ มันจะแหลมๆเห็นไหมครับมันจะแหลมๆนิดนึงเวลาเข้าอะไรก็ต้องใส่บูทให้เรียบร้อยเนาะ นะครับก็ ปกติตัดก็ประมาณ75วันนะครับ ไหมก็ ผสมเรียบร้อยแล้วนะสังเกตว่ามันก็จะแห้งนี่นะเรียบร้อยแล้วผสมเรียบร้อย นะครับ สม่ำเสมอดีนะฮะ75วันตัดตัวผู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะฮะซึ่งตอนนี้อายุอยู่ที่80วันด้วยกันนะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นด้านหลังของผมเองนั้นไม่มีแถวตัวผู้แล้วครับนะฮะก็ทำการเกษตรกรเองทำการตัดต้นตัวผู้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ข้อดีของการตัดต้นตัวผู้ก็คือว่ามันก็จะมีร่องของมัน เนาะ แสงแดดก็สามารถที่จะ เข้าไปได้นะฮะลมก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับนะฮะที่นี้ปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ระบบ5 ต่อ 1นั่นหมายความว่าตัวแถวตัวเมียนะฮะแถวตัวเมียนี้นะครับ5แถวนะฮะนะครับแล้วก็แถวตัวผู้1แถวนั้นทุก5แถวก็จะเว้นว่างไว้1เป็นร่องเป็นล็อกล็อกล็อกของมันไปซึ่งมันก็จะอากาศก็จะโฟเข้านะฮะแสงแดดโฟเข้านะฮะนะครับที่สำคัญก็คือว่าเกษตรกร มีเทคนิคนะครับอาจจะเป็นเทคนิคประสบการณ์พื้นบ้านเนาะนั่นหมายความว่าหันหัวแปลงไปทางทิศ ตะวันออกนะฮะท้ายแปลงไปทางทิศตะวันตกอย่างนี้นะฮะนะครับเพื่อให้ได้รับแสงที่ทั่วถึงทั้งผืนนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของเกษตรกรรุ่นเก่านะรุ่นเก่าและรุ่นเก่าเลยทีเดียวนะฮะนะครับก็สภาพทั่วไปของแปลงนี้นะฮะค่อนข้างที่จะ มีสุขภาพแปลงค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับนะฮะฝักกอใหญ่นะฮะแล้วก็ ติดเต็มนะฮะอันนี้ผมไม่กล้าแกะเนาะ นะครับเพราะเกษตรกร คงจะไม่พอใจแน่ๆเลยนะฮะถ้าดูนี้เราจับปลายฝักตรงนี้เนาะก็จะรู้เลยครับว่า เม็ดติดเต็มประมาณนี้นะแน่นนะครับเรารู้แล้วไม่ต้องฉีกแล้วครับอันนี้ติดเต็มนะครับแล้วก็เสมอนะฮะฝักก็จะเสมอไปเลยนะฮะนะครับเนาะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีทองอีกปีหนึ่งที่อากาศดีนะฮะน้ำดีนะครับ แล้วก็บวกกับว่าข้าวโพดนั้นขึ้นสม่ำเสมอดีมากเลยนะครับนะฮะก็พามาชมนะฮะ การตัดตัวผู้เมล็ดพันธุ์นะฮะตัดตัวผู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นช่องลักษณะนี้นะฮะนะครับก็ประมาณนี้นะฮะความสูงจริงๆนะถ้ายังไม่ถอดดอกก็อยู่มันถอดแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะระดับนี้นะครับ นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ตะกี้นี่ลื่นเกือบหัวทิ่มเลยนะ